คุณเคยได้ยินเรื่องราวของโรงแรมผีในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหรือไม่ นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดอยุธยา ซึ่งเป็นโรงแรมที่รีโนเวททำใหม่ แต่เรื่องราวต่างๆที่เคยเกิดขึ้น ก็ยังคงหลอกหลอน และมีผู้พบเจอประสบการณ์ลี้ลับอยู่เสมอ เริ่มจากห้องจัดเลี้ยงของทางโรงแรม ที่เมื่อก่อน เคยมีเหตุการณ์ฆาตกรรมเกิดขึ้น เรื่องมีอยู่ว่ามีชายหนุ่มกลุ่มหนึ่งมานั่งร้องคาราโอเกะกันในห้อง และได้จ้างเด็กเอ็นสาวๆมาด้วย ระหว่างที่ร้องและกินเหล้ากันอยู่นั้น ชายคนหนึ่งก็เกิดหึงหวงและแย่งเด็กเอ็นกัน จนเกิดการทะเลาะและไม่พอใจ ชายคนนั้นมาที่รถและนำปืนใส่กระเป๋ากลับเข้าไปยิงคู่กรณีตาย คาที่ในห้องคาราโอเกะ ถึงเรื่องนี้จะผ่านมานานมากแล้ว แต่ทุกวันนี้ห้องจัดเลี้ยงนั้นเปลี่ยนเป็นห้องอาหาร คนที่พบเจอเล่าว่าเวลามาทำความสะอาด ก็จะรู้สึกอึดอัดเหมือนมีคนมองตลอดเวลา ยิ่งถ้าต้องเดินผ่านห้องนั้น บางครั้งจะเห็นชายร่างดำคนหนึ่ง นั่งอยู่ตรงโซฟาไม่ไปไหน เป็นเงาดำสนิท บางครั้งจะหันเหมือนหัวหมุนกลับมา มองคนที่เดินผ่าน ทำให้พอตกมืด ไม่ค่อยจะมีพนักงานคนที่รู้เรื่องหรือเคยโดน กล้าเดินผ่านหรือมาที่ห้องโดยไม่จำเป็น ห้องเล้าของโรงแรม มีพนักงานหญิงคนหนึ่งเล่าว่า เธอต้องเข้าทำงานตอนหกโมงเช้า และด้วยความที่ต้องมาเตรียมตัว เธอจึงต้องมาก่อนเวลาประมาณตีห้าครึ่ง พอเธอเดินผ่านห้องเล้า เธอจะได้ยินเสียงเรียกชื่อของเธอว่าสุ จากในห้องนั้น เธอมองเข้าไปตามเสียง แต่ห้องนั้นมืดสนิท เธอไม่ได้คิดอะไร เพราะคิดว่าคงมีแม่บ้านมาทำความสะอาด แต่พอเธอเจอแม่บ้านตอนเข้างาน และถามว่าได้เรียกชื่อเธอตอนตีห้าครึ่งไหม แม่บ้านตอบว่า เธอมาเข้างานตอนแปดโมงเช้า และยังไม่ได้เจอคุณสุเลย เธอถามแม่บ้านอีก สองถึงสาม คน ก็ไม่มีใครเรียกเธอ แม่บ้านคนหนึ่งเล่าว่า เธอคงเจอเข้าแล้วแหละ ตอนป้ามาใหม่ๆก็เจอ มีคนเรียกชื่อป้าเข้าไป ป้าก็เข้าไป สิ่งที่เจอคือมีแม่บ้านคนหนึ่งนั่งร้องไห้ ตาแดงเป็นสายเลือดอยู่ข้างห้อง ป้าตกใจมาก จึงรีบวิ่งออกมา เพราะป้ารู้ว่า ป้าน่าจะโดนเขาให้แล้ว สุถามป้าว่ามันเกิดอะไรขึ้น ป้าบอกว่าเขาเล่ากันมาว่ามีแม่บ้านคนหนึ่งมาทำงานตอนเช้า เกิดช็อกหัวใจวายเสียชีวิตกระทันหัน แต่ด้วยความที่ยังมีห่วงหลานอีกสามคนว่าจะอยู่อย่างไร แกจึงคงวนเวียนไม่ไปไหนนั่นเอง ภรรยาโดนแขวนคออยู่ที่ใต้บันไดตึกชั้นสามของตึกที่ยังไม่ได้ทำการรีโนเวท มีสามีภรรยาชาวต่างชาติมาพักที่ห้อง ไม่รู้ว่าเกิดการทะเลาะหรือเหตุอะไร จู่ๆผู้เป็นสามีได้ฆ่าภรรยาของตัวเอง และนำร่างของเธอมาแขวนคอไว้ที่ใต้ตึกบันไดชั้นสาม ซึ่งแต่ก่อนยังไม่มีกล้องวงจรปิด พอเช้าพนักงานเริ่มมาทำงาน ก็มาพบเจอร่างของเธอที่ใต้บันได เหตุการณ์นี้ทำให้ทางโรงแรมต้องปิดข่าวและปิดตึกไปสักพัก หลังจากเปิดมาใช้บริการ ก็มีผู้พบเจอเรื่องลี้ลับต่างๆ บางคนเล่าว่า จะต้องเดินไปดูงานที่ชั้นสาม พอผ่านตรงจุดนั้นก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้สะอึกสะอื้น แต่พอมองก็ไม่พบเจอใคร ดังก้องกังวานทั้งตึก บางคืนก็ได้ยินเสียงหัวเราะ น่ากลัวมากไปทั้งชั้น พนักงานบางคนเล่าว่า เธอขึ้นมาเพราะมีลูกค้าแจ้งว่ามีข้างห้องทะเลาะกันเสียงดัง เธอและยามวิ่งขึ้นมาสิ่งที่เจอคือ มีผู้หญิงหันหน้าเข้ากำแพง ยืนตัวตรงผมสีทองอาบด้วยเลือด แล้วค่อยๆหันไป ทั้งยามและพนักงานวิ่งหนีกันกระจาย หลังจากนั้นก็พากันลาออก ทำให้โรงแรมเริ่มเป็นที่น่าหวาดกลัว อย่างไรก็ดี ปัจจุบันนี้โรงแรมเปลี่ยนชื่อและทำใหม่ แม้ว่าเหตุการณ์จะเบาบางลง แต่ก็ยังมีผู้พบเจอเหตุการณ์นี้ในโรงแรมนี้อยู่เสมอๆ